เจ็ดแปดสองสามสี่หนึ่งสองหกหก ตัวจริงแล้วล่ะ
When there's no hope hiding, no chance concealing what
ตัวจริงแล้วล่ะมาแบบนี้ตัวจริงแล้วล่ะ เนี่ย เกิน
I felt for you.
เฮ้ยเวอร์
Losing the one
ว่ากันไปเป้า
me for who I can't go back to.
เฮ้ย
Walking through
เย็ดมาโคได้มาโคใจเฮ้ยคนดูคนดูยากคนดูยากคนดูยากเอ้ยคนดูยาก <laughs> ถือปืนแล้วล่ะคนดูใจเย็นคนดูคนดูใจเย็นนะคนดูใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่บ่าวใจเย็น กูว่าเขาเขาโดนเกณฑ์ตายแน่เลยกูกูว่ากูว่ากูว่าโดนแน่เลย กูกูมีลางสังหรณ์ไว้เยอะ ใจเต้นแรงเกินตึกตักตึกตักตึกตักอะตึกเฮ้ยเหี้ยคนดูโทรมันไอ้เหี้ยใครใช้ปืนกลอะคนดูโทรมันเลยไอ้เหี้ยเกิน คนดูใครเหี้ยนี่ใครเหี้ยนี่อ้าวตายไปเหอะมังกี้นางโง่ตายไปขอบทุย ตายไปตายไปเออปกป้องปกป้ององครักษ์เร็วองครักษ์การินเร็ว องครักษ์พี่ลิน มามาองครักษ์พี่ลินปะ เฮ้ยองครักษ์องครักษ์ เฮ้ยคนดูไม่หนึ่งหนึ่งกันแล้ว <laughs> คนดูไม่หนึ่งหนึ่งกันก่อนก็ได้เกิน
When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back.
เอาไอ้เหี้ยพี่ลินกูตาย
You make me feel so crazy, still
เอ้า ใครฆ่าพี่ลินกูเอ้า
you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks.